สวัสดีค่ะ วันนี้ mdsoft ก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ใน Odoo นะคะ โดยฟีเจอร์นี้ค่ะก็จะเป็นฟีเจอร์การเลือกสินค้าบางรายการในใบขอเสนอราคา เพื่อที่จะนำไปเปิดใบสั่งซื้อนั่นเองค่ะ หรือว่าในตัวระบบนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นคำว่า Merge Product RFQ ค่ะ ในส่วนของการ Merge ในที่นี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการผสมนะคะ หรือว่าการนำมารวมกันค่ะ ตัว Product RFQ นะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในใบเสนอราคานะคะ ดังนั้นในส่วนของการ Merge Product RFQ ก็จะเป็นการนำสินค้านะคะ หรือว่าเป็นการเลือกสินค้าบางรายการที่อยู่ในใบขอเสนอราคา แล้วก็นำไปเปิดใบขอซื้อนะคะ หรือว่าใบสั่งซื้อกับ Vendor นั่นเองค่ะ ในกรณีที่เราจะใช้ในส่วนของฟีเจอร์ Merge Product RFQ นะคะ ในกรณีนี้อาจจะเป็นในกรณีที่กิจการมีการขอเสนอราคากับ Vendor ไปแล้วนะคะ แล้วก็พบว่าสินค้าบางรายการค่ะยังมีต้นทุนที่สูงอยู่ แต่กิจการก็ต้องการที่จะสั่งซื้อสินค้าบางรายการกับ Vendor เจ้านี้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ค่ะเราก็ไม่ต้องทำใบขอเสนอราคาใหม่เลยค่ะ เราก็สามารถใช้ตัวฟีเจอร์ Merge Product RFQ นะคะ เพื่อที่จะเลือกสินค้าบางรายการในใบขอเสนอราคาไปเปิดการสั่งซื้อนะคะ หรือว่าทำใบขอซื้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการทำงานในระบบ Odoo กันเลยนะคะ ในส่วนของการเปิดใบขอเสนอราคาค่ะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ Purchase นะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถที่จะกด Create นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลของ Vendor ที่เราจะทำการขอเสนอราคาได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเราสามารถเพิ่มสินค้าเข้าไปได้เลยค่ะ เราก็สามารถใส่จำนวนที่เราต้องการที่จะขอเสนอราคาได้เลยค่ะ จากนั้นก็กด Save นะคะ เราสามารถที่จะปริ้นในส่วนของใบขอเสนอราคาได้จากเมนู Print RFQ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราทราบในส่วนของ ราคาที่ Vendor ทำการเสนอมาแล้วค่ะ เราก็สามารถที่จะเข้ามาแก้ไขข้อมูลได้เลยนะคะ เมื่อเราทราบในส่วนของราคาที่ Vendor ทำการเสนอมาแล้วนะคะ แล้วเราตรวจสอบว่าราคาที่ Vendor เจ้านี้เสนอมาค่ะ ยังมีต้นทุนที่สูงนะคะ หรือว่ามีราคาที่สูงกว่า Vendor เจ้าอื่นค่ะ แต่ว่าเราก็ยังต้องการที่จะทำการซื้อขายกับ Vendor เจ้านี้อยู่นะคะ แต่ต้องการที่จะทำการซื้อขายแค่สินค้าบางรายการเท่านั้นค่ะ เราก็สามารถเลือกเปิดใบสั่งซื้อนะคะ แค่บางรายการในส่วนที่เราพึงพอใจที่จะทำการซื้อขายกับ Vendor เจ้านี้ค่ะ เจ้านี้นะคะ ก็ให้เราไปที่ Action ได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกที่ Merge Product RFQ นะคะ พอคลิกเข้ามานะคะ ระบบก็จะแสดงสินค้าที่อยู่ในรายการใบขอเสนอราคาขึ้นมาให้เลยค่ะ ก็คือเราทำการเพิ่มไป3รายการใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องการที่จะซื้อขายกันแค่2รายการ เราก็เลือกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดคำว่า Merge Product RFQ นะคะ จากนั้นค่ะระบบก็จะดึงเฉพาะรายการที่เราทำการเลือกนะคะ มาเปิดในส่วนของใบขอซื้อนะคะ หรือว่าใบสั่งซื้อค่ะ โดยระบบก็จะดึงในส่วนของจำนวนสินค้าที่ทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ราคาที่ Vendor ทำการเสนอเข้ามาให้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถกดปริ้นตัวใบสั่งซื้อนะคะ เพื่อที่จะทำการสั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้กับ Vendor ได้เลยค่ะ ในกรณีที่เราต้องการซื้อสินค้าบางรายการกับ Vendor ที่เราทำการขอเสนอราคาไปแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้ามาใช้งานในส่วนของเมนู Merge Product RFQ ได้เลยนะคะ ระบบก็จะดึงเฉพาะ Product นะคะ หรือว่าสินค้าที่เราทำการตกลงซื้อขายกันนะคะ เมื่อเราทำการ merge ไปแล้วค่ะ ในหน้า RFQ นะคะแล้วนะคะ ระบบก็จะมีการ reference ข้อมูลมาให้เลยค่ะ